ครับ จัดฮอร์โมนรับรวงครับ เริ่มตั้งแต่ตี 5 ครึ่งแล้วครับ สำเริงรถซิ่งครับ นี่ อัน แล้วไอ้เขาหมู่กะหลับกะนอนนะเนอะเนี่ย เปิ้นตื่นก่อนกามาก่อนไก่เนี่ย คิงหันก่อ หึ สัน เข้ามาเนี่ย แต่งหน้ารับรวง คิงเขาฮู้จักก่อ หึ ฮู้จักก้า คิงเขาอะ นอนสลีเคลียร์โทรศัพท์กั๋นอยู่ห้ากะ เปิ้นไปเถิงไหนละเนี่ย เนี่ย ตี 5 ป๋ายเปิ้นมาพ่นยามาต้งมานา คิงเขาอะห้าไก่เหล้าเฮ เมาขำเฮ จะมาเมื่อใด มาเมื่อใด มั่ว แล้วจะเอาอย่างเปิ้นนะ คิงเขาจะได้ก่อวะเด้อ แล้วจะเอาหื้อเป๋นร้อยอย่างเปิ้นนะ คิงเขาจะได้ก่อ หึ เนี่ย แล้วคิงเขามาผ่อนี่ นี่ ตั๋วอย่าง กับป้าเหี่ยวหั้น สองตี้แม่โจ้ไอ้ ป๋ายเดือนเนี่ย ได้เด้อหื้อ ได้คิงเขาก็ผ่อบิลหั้นเนอะ แล้วก็กึ๊ดเอาว่าเปิ้นได้แล้วเฮาบ่ได้อะ เพราะมันหยัง คิงเขาฮู้ก่อ เปิ้นไปเถิงไหนแล้ว บ่พ่นบ่สนใจ๋ก็แล้วแต่นะกะ นึกออกละ เปิ้นไปเถิงไหนละ